เตยคิดว่าตัวเองเคยโดนบริษัทจัดหางานในนิวซีแลนด์หลอกค่ะ ก็เลยอยากจะออกมาเล่าให้ฟังว่าเอเจนต์เขามีวิธีพูดคุยติดต่อกับเรายังไงบ้าง มีพฤติกรรมอะไรที่น่าสงสัย แล้วเขาแตกต่างจากบริษัทจัดหางานอื่นๆที่เตยเคยเจอมายังไง ใครที่ดูคลิปนี้จบจะได้checklist เอาไว้จับสังเกตมิจฉาชีพ และจะได้ไม่โดนหลอกเหมือนเตยค่ะ รับรองว่าใช้ได้จริงแน่นอน
บริษัทนี้เตยส่งประวัติไปตอนไหนก็จำไม่ได้แล้วนะคะ คือนานจนลืมไปเลย แต่จำได้แค่ว่าเป็นการฝากประวัติทิ้งไว้เฉยๆไม่ได้เจาะจงไปที่งานไหนงานหนึ่งจนเตยเริ่มงานกับบริษัทที่เตยหางานด้วยตัวเองไปได้ประมาณ หนึ่ง เดือนกว่าๆ อันนี้อยากจะให้ทุกคนจำคำว่า หนึ่ง เดือนกว่าๆไว้นะคะ เพราะว่าถือว่าเป็นจุดพีคของเรื่องนี้เลย เดี๋ยวตอนท้ายคลิปเนี่ยจะมีมาเฉลยว่าคำว่า หนึ่ง เดือนกว่าๆเนี่ยสำคัญกับเรื่องนี้ยังไงอะกลับมาที่เรื่องเดิม เตยก็ได้รับการติดต่อกลับจากเขาค่ะ เป็นเวลาประมาณสี่โมงเย็นหลังจากที่เตยเลิกงาน ระหว่างที่เตยกำลังจะเดินจากที่ทำงานตอนนั้นนะคะ ไปที่ป้ายรถบัสค่ะ เขาก็โทรมาคำถามก็pattern เดียวกับที่เตยเคยเล่าไปในคลิปก่อนหน้านี้เลยนะคะ ก็ถามว่าเธอทำอะไรอยู่ทำตำแหน่งไหนบริษัทไหนเพื่อจะเช็คกับข้อมูลที่เตยเคยส่งไปให้เขาเมื่อนานมาแล้วแหละว่ามันอัปเดตไหมยังใช้ได้ไหมมีอะไรต้องเปลี่ยนแปลงไหมคำถามต่อมาที่ทำให้เตยรู้สึกแบบอึ้งมากเลยค่ะ คือเขาถามว่าบริษัทที่เธอทำอยู่เนี่ยจ่ายให้เธอเท่าไหร่ ใครเขาถามรายได้คนอื่นกันคะ ถ้าใครเจอคำถามแบบนี้แล้วรู้สึกว่าไม่สบายใจที่จะบอกรายได้ของเราให้คนอื่นรู้เนี่ย ก็ไม่จำเป็นต้องบอกนะคะ ไม่มีใครสามารถมาบังคับให้เราบอกตัวเลขเป๊ะๆของเราได้ วิธีการตอบของเตยก็คือเตยจะบอกจำนวน rate ที่เตยอยากได้กลับไป ซึ่งพอฟังแล้วอ่ะมันก็อาจจะเหมือนเราตอบไม่ตรงคำถาม แต่ว่ามันก็เป็นการป้องกันตัวเองจากการตอบคำถามที่เราไม่รู้สึกรู้สึกว่าไม่สบายใจที่จะตอบอะหรือว่าจะตอบกลับด้วยคำถามว่าแล้วบริษัทที่เขาจ้างให้คุณมาหาคนเนี่ยเขาให้budget มาเท่าไหร่หรือว่ามันอยู่ใน rate ประมาณไหน
เราได้พูดคุยถึงประวัติการทำงานของเตย ทั้งความชอบและความสนใจ รวมถึงสิ่งที่ทำให้งานที่เตยทำในขณะนั้นยังไม่ตอบโจทย์ความต้องการของเตยได้มากพอ และเตยก็ยังได้พูดถึงความกังวลต่างๆที่เตยมีในตอนนั้นด้วย เอเจนต์บอกว่าลองอ่านรายละเอียดของงานนั้นดูก่อนไหม
เตยก็เลยส่งข้อความไปบอกเขาว่าเฮ้ยสนใจงานนี้นะ อึ้งต่อมาค่ะคือเขานัดคุยผ่านซูมวันอาทิตย์ค่ะ ซึ่งเตยไม่เคยเจอใครที่ทำงานวันอาทิตย์มาก่อนเลยเตยก็เลยรู้สึกแบบอืมเขาอาจจะเป็นแบบเป็นพวกเอเจนต์เนาะเขาได้ค่าคอมจากบริษัทที่มาจ้างให้เขาหางาน เขาอาจจะไม่ได้แคร์เรื่องการพักผ่อนอะไรมากขนาดนั้นก็ได้ แต่ก็เออก็ ก็แปลกดี เอาวะ ลองหน่อยก็แล้วกัน ไม่เหมือนใครดี พอได้มาคุยกับเขาในซูมเนี่ย บทสนทนาก็เหมือนกับที่เตยเคยเล่าไปในคลิปก่อนหน้านี้ที่เตยคุยกับเอเจนต์เจ้าอื่นๆเลยนะคะ คือมา pattern เดียวเป๊ะคำถามเดียวเป๊ะเตยอยากให้ทุกคนย้อนกลับไปดูคลิปนั้นด้วยค่ะ เพราะว่าเตยเล่าไว้แบบละเอียดมากเลยว่าเขาจะถามอะไรบ้าง สิ่งที่เอเจนต์นี้แตกต่างจากเอเจนต์เจ้าอื่นที่เตยเคยเล่าไปในคลิปก่อนหน้านี้คือเขาช่วยตรวจ ซี วี ให้เตยด้วยนะคะ ซึ่ง ซี วี เนี่ยก็เป็น ซี วี ที่เตยส่งไปให้บริษัทแบบที่ไม่ได้เจาะจงว่าเป็นงานไหนเป็นพิเศษ ก่อนหน้านี้ที่บอกว่านานมากๆแล้ว เราก็เหมือนดูที่ ซี วี ของเตยเนี่ยไปด้วยกัน แล้วก็เขาก็ให้ feedback ว่าควรลดตรงนั้นนะ เพิ่มตรงนี้นะ แล้วก็ปรับ ซี วี ของเตยเนี่ยให้ดูมีความเฉพาะเจาะจง เหมือนมุ่งเป้าไปที่งานที่เขาหามาให้อะงานนั้นงานเดียวเลย แล้วเขาก็ส่ง ซี วี ที่เขาแบบเหมือนเขาพิมพ์มาให้เรียบร้อยเนี่ยมาให้ฝั่งเตยตรวจ แล้วเตยก็แก้เพิ่มไปอีกนิดหน่อย แล้วเตยก็ส่งกลับไปให้เขา แล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยววันจันทร์เขาจะส่งไปให้บริษัทนั้นนะ แล้วเขาก็หายไปเลยหนึ่งสัปดาห์ ตอนนั้นเตยก็คิดว่าเออเขาอาจจะลืมหรือเปล่า ลองโทรไปหาเขาดีไหม หลังจากนั้นเตยก็โทรไปหาเขาหนึ่งครั้งค่ะ แล้วเขาก็ไม่ได้รับสายเตย ก็เลยส่งข้อความไปหนึ่งครั้ง เขาไม่ได้ตอบกลับในวันนั้น วันที่เตยส่งไปนะคะ แต่ว่าตอบกลับมาอีกวันนึงบอกว่าเดี๋ยวว่างแล้วจะโทรกลับนะ แล้วเขาก็หายไปเลยค่ะ แบบหายไปเลย ไม่มีอะไรตอบกลับเลย ซึ่งจากประสบการณ์ส่วนตัวของเตยเนี่ย เตยไม่เคยต้องรออะไรนานขนาดนี้มาก่อนเลยนะคะ ไม่เคยต้องรอการติดต่อกลับจากบริษัทอื่นเนี่ยขนาดนานเป็นสัปดาห์แบบนี้มาก่อนเลย ก็เลยเริ่มสงสัยแล้วแหละว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เรื่องราวในครั้งนี้แตกต่างจากครั้งอื่นๆในชีวิตของเตยก็คือเตยไม่ได้หางานค่ะ เตยไม่ได้แม้แต่จะเข้าไปในแอปหางานไปเช็คว่ามีงานอะไรน่าสนใจบ้าง คือเตยไม่ได้คิดเกี่ยวกับไม่ได้มีความคิดเรื่องเกี่ยวกับการหางานใหม่เลย อย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปเนาะว่าเตยเพิ่งเริ่มงานกับบริษัทใหม่งานใหม่ไปได้ประมาณหนึ่งเดือนกว่าๆเกือบสองเดือนแค่นั้นเอง พอมีงานนี้เข้ามาแบบเหมือนเป็นโอกาสมาอยู่ตรงหน้าเตยเนี่ย ก็เลยทำให้โฟกัสของเตยไปอยู่ที่งานนี้บริษัทนี้ที่เดียวเท่านั้น พอมันเกิดความล่าช้าขึ้นมามากกว่าปกติแค่นิดเดียวเงี้ย ก็เลยทำให้เตยคิดมากกว่าปกติ จากเดิมที่ถ้ามันเป็นช่วงอื่นๆเนี่ยเตยก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมีเรื่องนั้นมีเรื่องนี้มีงานนั้นมีงานนี้มีบริษัทนั้นติดต่อมาถ้าไม่ได้อันนี้เราก็ยังมีตัวเลือกนี้คือตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเตยมีตัวเลือกมาโดยตลอด แต่ว่าครั้งเนี้ยคือมีอยู่แค่งานเดียว <laughs> ก็เลยเริ่มคิดมากแล้วแหละ ตอนนั้นก็เลยคุยกับตัวเองว่าถ้าเราโดนหลอกแล้วอะไรที่ทำให้เราคิดว่าเราโดนหลอก แล้วตลอดเวลาที่เราได้คุยกับเอเจนต์นี้มาประมาณหนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์ อะไรที่ทำให้เราเชื่อเขามาโดยตลอด โดยที่แบบไม่ได้รู้สึกหยุดคิดเลยว่า เอ้ย หลอกเราหรือเปล่านะ แล้วเตยก็ถามคำถามตัวเองหลายๆอย่าง ซึ่งตรงนี้แหละค่ะที่อยากให้ทุกคนหาปากกาหาอะไรก็ได้มาจดตามได้เลย เพราะว่าถ้าใครไปเจอพวกประกาศงานตามอินเทอร์เน็ต หรือว่ามีคนมาบอกเราว่ามีงานที่น่าสนใจนะ อยากจะให้ลองถามตัวเองด้วยคำถามที่เตยเคยถามตัวเองในเหตุการณ์นี้ดูค่ะ อย่างแรกค่ะคือเราต้องจ่ายเงินเพื่อให้ได้งานนั้นมาหรือเปล่า ก็ไม่นะคะ ไม่เคยมีบริษัทไหนในนิวซีแลนด์ที่บอกเลยว่าต้องจ่ายเงินก่อนนะ เพื่อประกันตำแหน่งงาน เพื่อให้เขาทำเอกสาร เพื่อให้เราได้งานนั้น ไม่เคยมีค่ะ บริษัทนี้ก็เหมือนกัน เขาไม่ได้ขอเงินจากเตยเลย เราเป็นคนไปทำงาน เราก็ต้องได้ค่าจ้างเป็นการตอบแทนใช่ไหมคะ ถึงแม้จะเป็นช่วง train งานเราก็ต้องได้รับเงิน ไม่ใช่ว่าไปทำงานแล้วเสียแรงแล้วก็ยังต้องเสียเงินให้อีก มันดูไม่เป็นเหตุเป็นผลเลย ส่วนบริษัทเนี้ยที่เขาติดต่อเตยมาเนี่ย เขาก็ยืนยันเลยนะคะว่าฟรีทุกขั้นตอนแน่นอนค่ะ เขาขอข้อมูลส่วนตัวเราไหม ข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับตัวเราที่บริษัทจัดหางานนี้มีก็คือทั้งหมดที่อยู่ใน ซี วี ที่เราส่งไปแค่นั้นเองค่ะ ซึ่งใน ซี วี เนี่ยไม่มีวันเดือนปีเกิด อย่าเผลอใส่วันเดือนปีเกิดลงใน ซี วี นะคะ ไม่มีเลขบัตรประจำตัวประชาชน ไม่มีเลขบัญชีธนาคาร ไม่มีเลขประจำตัวผู้เสียภาษี ไม่มีที่อยู่แบบเต็มๆ ข้อนี้ก็เลยถือว่าผ่านค่ะ ข้อ สาม ค่ะ เขาใช้อีเมลอะไรในการติดต่อกับเรา เป็นพวกฟรีอีเมลไหม อย่างพวก Gmail Hotmail Yahoo Outlook ในเคสของเตยเนี่ยนะคะ ก็คือเขาใช้อีเมลที่เป็น address ของบริษัทเขาค่ะ ไม่ได้ใช้ฟรีอีเมลนะคะ แล้วเตยก็ไม่เคยเจอบริษัทไหนในนิวซีแลนด์ที่ใช้ฟรีอีเมลในการติดต่อกับเตยเลยค่ะ ข้อ สี่ ค่ะ เขาส่งลิงก์แปลกๆมาให้เรากดไหม ในเคสของเตยเนี่ยเขาไม่ได้ส่งอะไรมาให้เตยกดเลยนะคะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าลิงก์ที่เขาส่งมาให้เนี่ยแปลกหรือเปล่า เตยเชื่อว่าในสมัยนี้ในที่ทำงานเขาจะมีอบรมให้ทั้ง training ทั้ง testing ให้คนในที่ทำงานได้เข้าไปร่วมใน training กับ testing อยู่แล้วนะคะ เราก็สามารถเอาความรู้จากที่ทำงานเนี่ยมาใช้นอกเวลาทำงานได้ด้วยเลยค่ะ ข้อ ห้า ค่ะ คนคนนี้เขามีตัวตนไหม อันนี้เตยก็น่าจะพูดได้เต็มปากเต็มคำว่า เออ ก็มีตัวตนแหละ เพราะว่าเตยก็ได้คุยกับเขาแบบเห็นหน้า ได้คุยแบบได้ยินเสียง อ่ะแล้วถ้ากังวลว่าอาจจะเป็น เอ ไอ สร้างขึ้นมาก็ได้ เราก็ลองไปหาข้อมูลของคนนี้ตามเว็บไซต์ในอินเทอร์เน็ตอะไรทั่วไปเลยว่าคนคนนี้มีตัวตนอยู่จริงและทำงานให้บริษัทนี้จริงๆไหม ข้อหกค่ะ บริษัทจัดหางานนี้มีที่อยู่ชัดเจนไหม ในเรื่องนี้เตยได้ทำ research ไว้เรียบร้อยแล้วว่าบริษัทนี้มีที่ตั้งอยู่ตรงไหนของเมือง มีกี่สาขาในประเทศ มีสาขาอยู่เมืองไหนบ้าง มีสาขาอยู่ต่างประเทศไหม แล้วก็มีข้อมูลอื่นๆอีก โดยปกติแล้วตัวเตยก่อนที่จะส่งประวัติไปที่บริษัทจัดหางานต่างๆเนี่ย เตยจะทำ research ประมาณนี้แบบเรียบร้อยแล้วก่อนที่จะตัดสินใจส่งข้อมูลของเตยไปให้บริษัทจัดหางานนะคะ พอมาถึงตอนนี้เตยก็เลยมั่นใจว่าบริษัทเนี่ยก็เป็นบริษัทที่เออโอเคอยู่ในระดับหนึ่ง ข้อ เจ็ด ค่ะ อันนี้เป็นความสงสัยของเตยนะคะ ว่าเขาอาจจะปลอมเว็บไซต์ขึ้นมาหรือเปล่า เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือก็ได้อ่ะงั้นลองไปอ่านรีวิวดูไหมอ่ะพอมาถึงเรื่องรีวิวเนี่ยเขาก็อาจจะเขียนรีวิวให้ตัวเองเหมือนกัน เหมือนว่าทำเป็นชมตัวเองเหมือนเป็นคนอื่นมาเขียน แต่จริงๆอาจจะเป็นคนของที่นั่นมาเขียนให้ตัวเอง แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เตยเชื่อเลยคือเตยไปเจอชื่อของคนคนหนึ่งที่เขามารีวิวบริษัทจัดหางานเนี่ย ซึ่งเตยรู้ว่าคนคนนี้มีตัวตนอยู่จริงๆ แบบเดินสวนกันที่ทำงานเลย ซึ่งคนคนนี้เขาทำงานในตำแหน่งที่สูงมากนะคะ การที่คนที่ทำงานตำแหน่งสูงขนาดนี้แล้วจะถูกเอาชื่อไปใช้ลงโฆษณาหรือลงสื่ออะไรต่างๆเนี่ย ถ้าบริษัทเอาชื่อเขาไปใช้โดยที่แบบเขาไม่ได้ยินยอมหรือว่าแบบเหมือนเป็นการหลอกลวงขึ้นมาเนี่ย มันก็จะสร้างความเสียหายต่อตัวเขาเอง บริษัทจัดหางานแล้วก็บริษัทที่เขาทำอยู่ด้วย ถึงแม้ว่าต่อให้เขาไม่ได้ยินยอมอ่ะ การที่คนทำงานในระดับนี้ก็ต้องมีฝ่ายตรวจสอบ ถ้าเขาถูกเอาชื่อไปใช้ ยังไงก็ต้องมีคนมาบอกคนคนนี้อยู่ดี ถ้ามันยังอยู่ในเว็บไซต์นั้นได้ ก็แปลว่าเออมันก็น่าจะจริงนั่นแหละ อธิบายดูงงๆ แต่ว่าก็อันนี้เป็นจุดที่ทำให้เตยรู้สึกเชื่อถือในบริษัทนี้เลย ข้อ แปด ค่ะ เขายื่นข้อเสนอที่ดูเวอร์หรือว่าฟังดูดีเกินจริงมาให้เราหรือเปล่า เราจะรู้ได้ยังไงว่าเวอร์หรือเปล่า เราก็ต้องหาข้อมูลในสายงานของเรานะคะว่าเรามีประสบการณ์ประมาณนี้ ชื่อตำแหน่งทำอันนี้นะ มีอายุงานประมาณนี้กี่ปีกี่ปี น่าจะได้ค่าตัวประมาณเท่าไหร่เนี่ย เราน่าจะรู้อยู่ก่อนแล้ว เตยได้ทำคลิปบอกเรื่องการหาข้อมูลแบบละเอียดไปแล้วในคลิปนี้นะคะ ไปย้อนดูกันได้อะอย่างเช่นค่าตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ สมมติเรารู้แหละว่า ราคาตลาดอะมันประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ แต่ว่าเอเจนต์เนี่ยบอกว่าบริษัทนั้นอะจะจ่ายให้ สามร้อย นะ อันนี้ก็คือชัดเจนแล้วว่ามันเวอร์มากๆเลย แต่ว่าในเคสของเตยเนี่ยคือช่วงค่าตัวที่เตยต้องการไปพอดีกับช่วงที่เขาได้รับ budget มาพอดีนะคะ เรื่องนี้เตยก็เลยไม่ติดขัดอะไรไม่สงสัยอะไรเลย ข้อ เก้า ค่ะ เขาบอกรายละเอียดของตำแหน่งงานนี้ชัดเจนมากน้อยแค่ไหน อย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเตยเนี่ยคือเขาส่งไฟล์มาให้ประมาณ สิบ หน้าได้เลยนะคะ เหมือนกับบริษัทอื่นๆที่เตยเคยเข้าไปคุยด้วยเลย บอกรายละเอียดแบบชัดเจนมากๆเลย ไม่ใช่เหมือนแบบเป็นการหว่านแห จับใครก็ได้ขอแค่แบบหาคนมาทำงานประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าอาชีพ <laughs> ไม่ใช่อาชีพ ตำแหน่งแล้วก็รายละเอียดที่เขาส่งมาให้เตยอ่ะ มันดูเหมาะกับ skill แล้วก็ประสบการณ์ทำงานของเตยดี คือมันดู make sense อะที่เขาจะติดต่อเราอะพอได้ไปคุยกับเขาเนี่ยเขาก็พยายามให้ข้อมูลเชิงลึกแบบมากที่สุดเท่าที่เขาจะให้ได้นะคะ เตยถามอะไรไปเขาก็ตอบแบบไม่ได้พยายามเฉยๆอันไหนที่เขาไม่ทราบข้อมูลจริงๆ เพราะว่าแบบข้อมูลมันลึกมากจริงๆเนี่ยเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปถามคนในบริษัทหรือว่าคนที่จะเป็นคนมาสัมภาษณ์เรารับเราเข้าไปในทีมให้นะ แล้วเขาจะมาบอกเราทีหลัง ไม่ได้มีความรู้สึกว่าเขาเลี่ยงที่จะตอบคำถามนี้เลย แต่เรื่องพวกนี้บางครั้งเขาก็โกหกเราได้ใช่ไหมคะ บางเรื่องเตยก็รู้คำตอบก่อนที่เตยจะไปคุยกับเขาละค่ะ คือเตยก็หาข้อมูลมาเล็กๆน้อยๆในส่วนของเตย แล้วก็ทำเป็นถามไปเพื่อจะเช็คว่าเออเป็นเอเจนต์จริงๆหรือเปล่า จะมาหลอกเราหรือเปล่า ข้อ สิบ ค่ะ แล้วบริษัทที่มาจ้างให้เอเจนต์หาคนไปให้เขาเนี่ยมีตัวตนอยู่จริงๆไหม อันนี้เตยมั่นใจเลยค่ะว่าบริษัทนั้นอะมีตัวตนอยู่จริงๆ เพราะว่าเตยนั่งบัสผ่านวันละสองครั้ง ก็เลยรู้ว่าบริษัทเขาตั้งอยู่ตรงนี้นะ ไปยังไงบ้าง เดินทางได้ยังไง มีสาขาอยู่ที่ไหนบ้าง ก็คือรู้ข้อมูลคร่าวๆของเขามาเรียบร้อยแล้วแหละ ส่วนถ้าเป็นบริษัทอื่นๆ หรือว่าอาจจะเป็นบริษัทที่เราไม่เคยได้ยินชื่อเลยเนี่ย อย่างเวลาที่เอเจนต์เขาไปโพสต์งาน ไม่ว่าจะเป็นตามเว็บไซต์หางานทั่วไป หรือว่าเป็นเว็บไซต์ของเอเจนซี่เองเนี่ย เขาอาจจะบอกหรือไม่บอกชื่อของบริษัทก็ได้ แต่ตอนที่เขาติดต่อเรามาตรงๆเนี่ย พร้อมกับไฟล์แบบประมาณ สิบ หน้าที่เขาจะส่งมาให้เราเนี่ย ยังไงเขาก็ต้องบอกนะคะ ไม่มีทางปกปิดได้แน่นอน ถ้าเราถามว่าชื่อบริษัทอะไรเขาต้องบอกค่ะ แล้วเราก็นำชื่อบริษัทนี้ไปหาใน Google Google Map ก็ได้จะได้รู้ว่าที่ตั้งอยู่ตรงไหน บริษัทมีความเป็นมายังไง ทำอะไรยังไงบ้าง หาข้อมูลบริษัทให้เยอะๆนะคะ ข้อ สิบเอ็ด ค่ะ เตยอยากให้ลองถามตัวเองก่อนว่าขั้นตอนก่อนที่เราจะได้ไปทำงานจริงๆเนี่ยมีอะไรบ้าง และเอเจนซี่สามารถอธิบายขั้นตอนแต่ละขั้นตอนให้เราเข้าใจ ได้อย่างละเอียดหรือเปล่า อย่างเช่นมีสัมภาษณ์ไหม สัมภาษณ์กี่รอบ สัมภาษณ์กับใคร ต้องทำแบบทดสอบหรือเปล่า แต่ละรอบใช้เวลาประมาณกี่ชั่วโมง ต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง ไม่ใช่อยู่ดีๆก็เข้ามาถามเราว่า เธอสนใจงานนี้ไหม นี่สัญญาจ้างนะ รีบเซ็นเลยนะ หรือว่าเธอต้องจ่ายเงินก่อนนะ เพื่อที่เราจะได้ประกันตำแหน่งงานนี้ไว้ให้เธอจะได้กันไว้ ถ้าเธอไม่จ่ายเนี่ย เดี๋ยวคนอื่นมาเอาไปนะ อันนี้คือมันก็ชัดเจนอยู่แล้วแหละว่ามันไม่ make sense นะคะ
เนื่องจากเกิดความขัดข้องระหว่างถ่ายทำ ทำให้ไฟล์เสียงจากไมโครโฟนซึ่งมีความยาว หนึ่งนาที สิบห้า วินาทีไม่สามารถใช้งานได้ เตยต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ
ที่พูดมาทั้งหมด สิบ กว่าอย่างเนี่ยมาสะดุดที่อย่างหนึ่งค่ะ ย้อนกลับไปคลิปก่อนหน้านี้ที่เตยเล่าเรื่องบริษัทจัดหางาน เวลาที่เขาลงประกาศงานเนี่ย เขาจะลงทางเว็บไซต์ของตัวเอง แล้วก็ลงทั้งเว็บไซต์หางานทั่วๆไปร่วมกับบริษัทอื่นด้วย หลังจากที่เตยได้รับการติดต่อจากบริษัทจัดหางานเนี่ย เตยก็ไปที่เว็บไซต์ของบริษัทจัดหางานก่อนเลยค่ะ แต่ว่าเตยไม่เห็นตำแหน่งงานที่เขาติดต่อเตยลงประกาศในเว็บไซต์ของเขาเอง เตยก็เลยไปต่อที่เว็บไซต์ประกาศงานทั่วไป เตยก็เจองานที่มาจากบริษัทจัดหางานนี้ที่เขาเอาลงมาโปรโมทในเว็บไซต์นี้นะคะ แต่ว่าก็ไม่เจอตำแหน่งที่เขาติดต่อเตยกลับมา โดยปกติแล้วอ่ะเอเจนซี่เขาจะลงประกาศงานทั้งสองที่ใช่ไหมคะ แต่ว่าในครั้งนี้คือไม่มีที่ไหนเลยนะคะ มันก็เลยน่าสงสัยมากเลยว่าเป็นตำแหน่งปลอมหรือเปล่า เป็นงานผีหรือเปล่านะ หรือว่าเขาอาจจะเริ่มหาคนก่อนที่จะลงประกาศงานจริงๆก็ได้ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกเลยที่เตยเคยเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้ เตยก็เลยเอาเรื่องนี้ไปคุยกับคนในบ้านค่ะ เขาก็บอกว่าเออก็รอหน่อยนะ มันแค่อาทิตย์เดียวเอง แต่เตยก็ยืนยันนะคะว่าเตยไม่เคยต้องรออะไรนานขนาดนี้มาก่อนเลยนะ น่าจะโดนหลอกแล้วแหละ ตอนที่เตยคิดว่าน่าจะโดนหลอกแล้วแหละ แต่มันก็มีความสงสัยแหละว่าทำไมเขาทำได้เนียนจังเลยนะ เตยคิดว่าเขาอาจจะเอาประกาศงานหรือว่ารายละเอียดงานที่เขาเคยลงหาคนเมื่อนานมามากๆแล้วแหละ แล้วก็ได้คนแล้วก็ทำงานไปจนเวลาผ่านไปไม่รู้เท่าไหร่ จนวันหนึ่งที่เตยส่งประวัติเตยไป แล้วก็เขาเกิดมีเวลาว่างขึ้นมามั้ง เขาก็เลยเอางานเนี่ยที่มันดูเหมาะกับประวัติของเตย skill แล้วก็ประสบการณ์ของเตย แล้วก็ความสนใจของเตยเนี่ยส่งมาให้เตยดู เพื่อที่เขาจะได้มีโอกาสเข้ามาพูดคุยทำความรู้จักกับเตย แล้วก็เก็บข้อมูลของเตยไปลงในฐานข้อมูลของเขา หรือว่าระบบของบริษัทจัดหางานของเขานั่นเอง ซึ่งการทำแบบนี้เป็นเรื่องปกติของบริษัทจัดหางานนะคะ แต่ที่บริษัทอื่นเขาทำคือเขาบอกชัดเจนเลยว่าเนี่ยจะขอเก็บข้อมูลก่อนนะ แล้วเขาก็ใช้เวลาคุยไม่น่าจะเกิน สิบห้า นาที เหตุการณ์ที่เกิดกับเตยในครั้งนี้คือเขาเสียเวลาคุยกับเตยเกือบสองชั่วโมงอ่ะ จะต้องทำขนาดนั้นไปเพื่ออะไร จะต้องลงทุนลงเวลามากขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วก็ไม่มีงานจริงๆอย่างนี้เนี่ยนะ ตอนนั้นเตยรู้สึกแย่มากเลยที่เขามาให้ความหวังเราทั้งๆที่เตยก็เอาตัวเองออกมาจากการหางานจากตลาดงาน คือในหัวไม่มีความคิดเกี่ยวกับเรื่องหางานอยู่เลย แต่ว่าเหมือนเขาก็ดึงเรากลับไปในจุดๆนั้นอีก หรือว่าเขาอาจจะยุ่งมากๆ ก็ไม่รู้ว่าเหตุผลที่แท้จริงคืออะไร ทำไมเขาถึงขาดการติดต่อแบบเงียบหายไปเลย คือรู้สึกว่าตัวเองอะไม่ได้สมัครงานเลยด้วยซ้ำ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่า ซี วี ของเตยอะไปถึงบริษัทนั้นหรือเปล่า แต่เอาจริงๆอะอย่างน้อยเขาก็น่าจะบอกเราสักนิดก็ยังดีใช่ไหมคะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลารอ ถึงแม้ว่าสุดท้ายเขาจะบอกว่าเฮ้ยเราได้คนนะ เราก็จะแบบโอเค อย่างน้อยเราก็รู้ว่าเราไม่ต้องรอแล้วนะ จนมาถึงจุดที่เตยรู้สึกว่าตัวเองคิดมากไปแล้วอะเสียเวลาชีวิตมากๆเลยแทนที่จะเอาเวลาตรงนี้ไปทำอย่างอื่น ตอนนั้นก็คิดได้เองอะว่าเออแล้วเราจะรู้สึกแย่ไปทำไมในเมื่อเราไม่ได้ตั้งใจหางานตั้งแต่แรกอยู่แล้วนี่ เออแต่เอาจริงๆอะเราก็ไม่ได้สูญเสียอะไรเลยนะ เงินก็ไม่ได้เสีย แถมได้เรียนรู้ insight ในสายงานของเราแบบที่เราไม่สามารถหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตได้นะคะ ยังมีข้อมูลหลายๆอย่างอะที่เราไม่สามารถหาได้ในอินเทอร์เน็ต แต่ว่าเราก็ได้รู้จากการพูดคุยกับเอเจนต์ครั้งนี้ก็จะไปคิดค่าไฟตอนใช้ซูมมันก็คิดเล็กคิดน้อยเกินไปนะคะ เพราะถึงแม้ว่าเตยจะไม่ได้เปิดคอมเพื่อใช้ซูมคุยกับเอเจนต์เนี่ย เตยก็ต้องเปิดคอมเพื่อทำอย่างอื่นอยู่ดี จนมันมีแวบหนึ่งในความคิดอะที่ทำให้เตยนึกถึงคำพูดหนึ่งของเอเจนต์คนนี้ที่เขาพูดกับเตยว่า ต่อให้เตยจะเพิ่งเริ่มงานใหม่กับบริษัทใหม่ไปได้แค่ไม่ถึงสองเดือน แต่ว่าเขาจะ defend ให้เตยว่าทำไมเตยถึงอยากได้งานใหม่ ทำไมต้องเป็นงานนี้บริษัทนี้ และทำไมบริษัทนี้เนี่ยต้องจ้างคนคนนี้ ทำให้เตยนึกขึ้นได้ว่า เออ ถ้าเขาทำให้เตยได้ เตยก็ต้องทำให้ตัวเองได้เหมือนกันสิ เพราะว่าปัญหาที่เจอมาในชีวิตอะ มันมากกว่าเรื่องเรื่องนี้หลายเท่าเลย ก็แก้ปัญหาด้วยตัวเองมาตลอด แค่เรื่องงานของตัวเองแท้ๆ ทำไมจะทำเพื่อตัวเองไม่ได้ใช่ไหมคะ พอคิดได้แบบนี้เตยก็เลยกลับเข้าไปหางานในแอปหางานเลยค่ะ ตามวิธีขั้นตอนที่สี่ที่เตยบอกไปในคลิปนี้นะคะ สมัครไปแค่งานเดียว แล้วก็เตยก็ได้ defend ตัวเองตอนที่สัมภาษณ์งานจริงๆค่ะ คือได้ทำเพื่อตัวเองอย่างที่คิดไว้เป๊ะๆเลย หลังจากที่เตยผ่านสัมภาษณ์รอบแรกกับบริษัทที่เตยหาเองแล้วเนี่ย เอเจนต์ของบริษัทจัดหางานเขาก็ติดต่อกลับมาหาเตยค่ะ แล้วก็บอกว่าคนที่จะมาเป็นคนสัมภาษณ์เตยเนี่ยเขายุ่งๆมากเลยนะ น่าจะเป็นหลังปีใหม่ น่าจะว่างหลังปีใหม่นู่นแหละ แต่ว่าเนี่ยเขาเพิ่งลงประกาศงานไป อ๋อตกลงว่ามีงานจริงๆใช่ไหมเนี่ย ตอนนั้นเตยเองก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะได้งานจากเอเจนต์นี้แล้วนะคะ หลังจากที่คิดได้เองว่าเอองั้นก็หางานเองก็ได้ ก็ไม่เหลือความคาดหวังกับการได้งานผ่านเอเจนซี่อีกเลย จะได้ก็ได้ ไม่ได้ก็ไม่ได้เสียหายอะไร เตยก็เลยตอบเขาว่าเอ้ยไม่เป็นไรเลย แต่ว่าตอนนี้ฉันผ่านสัมภาษณ์รอบแรกกับบริษัทนี้แล้วนะ ในตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้ เดี๋ยวจะมีสัมภาษณ์รอบสุดท้ายวันนี้ ตึ๊ดๆๆๆ ก็บอกเขาไป แต่ว่าถ้ามีอะไรเกี่ยวกับงานที่เธอติดต่อฉันมาเนี่ย ก็ติดต่อกลับมาได้เสมอนะ แล้วหลังจากนั้นเขาก็หายไปค่ะ สุดท้ายเตยก็ได้งานนั้นที่เตยหาด้วยตัวเองนะคะ จากความนอยในวันนั้นที่เรารู้สึกว่าเราถูกหลอก เราถูกให้ความหวัง งานนั้นมันไม่มีอยู่จริง กลายเป็นว่าเตยรู้สึกขอบคุณเขาอะที่เขาสละเวลามาพูดคุยกับเรา แล้วก็ปรับ ซี วี ให้ โดยที่เขาก็ไม่รู้ด้วยซ้ำอะว่าเราจะได้งานผ่านเขาหรือเปล่า ถ้าเขาไม่ติดต่อเตยกลับมาวันนั้นอะเตยก็คงไม่มีเรื่องหางานใหม่เข้าไปอยู่ในหัว ถ้าเขาไม่ได้พูดว่าเขา defend ให้เตยได้นะ เตยก็คงมี mindset เดิมที่คิดว่า เฮ้ยทำงานไปแค่เดือนกว่าจะหางานใหม่อีกละ มันดูไม่ดีหรือเปล่า แต่ว่าหลังจากที่ได้คุยกับเขาเนี่ยทำให้เตยเปลี่ยนความคิดเลยค่ะว่า เฮ้ยมันโอเค ทำงานไปแค่เดือนกว่าๆ แล้วก็จะหางานใหม่น่ะ มันเป็นไปได้นะ มันโอเค แล้วเตยก็ทำได้จริงๆค่ะ ถ้าเขาไม่พูดประโยคนั้นน่ะ เตยก็คงทนทำงานเดิมต่อไป เพียงเพราะว่าเตยกังวลว่าประวัติเตยจะดูไม่ดีหรือเปล่า เป็นประโยคเดียวเปลี่ยนชีวิตจริงๆเลย ขอบคุณทุกอย่างที่ทำให้เกิดบทสนทนานั้นขึ้น ถ้าเขาไม่เทเตย เตยก็คงไม่พาตัวเองกลับเข้าไปในตลาดงาน แล้วก็หางานด้วยตัวเอง แล้วจนสุดท้ายเตยก็ได้เจองานที่เหมาะกับเตย แล้วก็เป็นงานที่ดีมากๆเลยนะคะ ดีใจ ดีใจมากๆจริงๆ เรื่องยังไม่จบนะคะ หนึ่งเดือนผ่านไปเนี่ย เอเจนต์นี้เขาก็ติดต่อกลับมาหาเตยค่ะ บอกว่าเขา เขาลาพักร้อน ลาพักร้อน ซึ่งเตยก็ไม่รู้ว่าจริงเท็จแค่ไหนนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องที่เตยต้องกังวลนั่นแหละ เขาก็โทรมาถามไถ่สารทุกข์สุขดิบว่าเป็นยังไงบ้าง เตยก็บอก <laughs> ได้งานละ เริ่มงานใหม่เรียบร้อยละ จอยดี เขาก็อวยพรใหญ่เลย เขาบอกว่าตั้งแต่วันที่เตยบอกว่าเตยผ่านสัมภาษณ์รอบแรกแล้วอะ เขาคิดว่ายังไงเตยก็ต้องได้งานนั่นแหละ เพราะว่าหลังจากที่วางสายอะ เขาไปดูประกาศงานที่เตยบอกเขาไป แล้วเขาก็คิดว่าเออได้งานนี้แน่นอน แล้วเขาก็บอกว่าอีกหนึ่งปีเขาจะติดต่อกลับมาใหม่นะ ถึงแม้ว่าสุดท้ายแล้วเตยจะไม่ได้งานผ่านเอเจนซี่นี้ แต่ว่าด้วยความที่มันมีเหตุการณ์มีเรื่องราวเกิดขึ้นเยอะแยะไปหมดภายในระยะเวลาสั้นๆแค่ไม่กี่สัปดาห์เนี่ย เตยเห็นว่าในเหตุการณ์ครั้งนี้ต่างฝ่ายต่างได้ประโยชน์ร่วมกันค่ะ คือฝั่งเอเจนต์เนี่ยเขาก็ได้ใช้เวลาทำความรู้จักเตย ได้กรอกข้อมูลของเตยลงในฐานข้อมูลของระบบของเขาว่าฐานข้อมูลของบริษัทแบบละเอียด ทางฝ่ายเตยก็ได้เอเจนต์มาช่วยตรวจ ซี วี ปรับนู่นแก้นี่ให้ และเป็น ซี วี ที่ใช้ได้จริงนะคะ เตยเอา ซี วี เนี่ยไปสมัครงานแล้วก็ส่งไปแค่งานเดียวแล้วก็ได้งานนั้นเลยเป็นแบบเร็วมาก ในเรื่องของความรู้สึกส่วนตัวเนี่ยจะบอกว่าประทับใจก็ไม่ใช่ซะทีเดียวนะคะ แต่ก็ไม่ถึงกับไปบอกคนอื่นว่า เฮ้ย เอเจนต์นี้ไม่ดีนะ อย่าไปใช้บริการนะ อยู่ห่างๆไว้นะ ก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าเตยก็ไม่ได้ไปโกรธเคืองอะไรเขาอะ เตยคิดว่าสักวันหนึ่งเตยอาจจะได้ร่วมงานกับเอเจนต์นี้อีกก็ได้ ต่อจากนี้ก็ใช้ชีวิตของเราไป ถ้าวันหนึ่งเขาอยากจะติดต่อเรากลับมา เออ เขาก็คงทำของเขาเองแหละ หรือว่าถ้าวันหนึ่งเตยอยากจะกลับไปหางาน ก็อาจจะติดต่อเอเจนต์นี้อีกก็ได้ เตยไม่ได้บอกชื่อเอเจนต์ในครั้งนี้นะคะ เพราะว่าเตยอยากให้ทุกคนไปลองหาเอเจนต์ที่เหมาะกับสายงานของตัวเองดูตามวิธีที่เตยบอกไปในคลิปนี้นะคะ ส่วนเรื่องดีๆของเอเจนต์เตยได้เล่าไปแล้วในคลิปนี้นะคะ เตยอยากให้ทุกคนไปลองย้อนดูจะได้เห็นเรื่องเล่าจากมุมอื่นด้วย ย้ำอีกครั้งนะคะว่านี่ไม่ใช่ how to ย้ายประเทศ ถ้าใครมีคำถามหรือว่าข้อสงสัยเกี่ยวกับวีซ่า เตยแนะนำให้ปรึกษา Immigration Advisor ที่มีใบอนุญาตถูกต้องตามกฎหมายค่ะ เจอกันคลิปต่อไปเรื่องสวัสดิการและค่าครองชีพในนิวซีแลนด์ค่ะ